เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าเพราะอะไรดูไบซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทะเลทรายนะครับในแถบตะวันออกกลางที่ก็ไม่ได้มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรนอกเหนือจากน้ำมันนะครับเขาถึงเติบโตมาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของโลกได้อย่างทุกวันนี้ ซึ่งในตอนแรกนะครับที่ดูไบเขาก็เป็นแค่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ที่ก็ไม่ได้มีการค้าการลงทุนอะไรมาก เดี๋ยวเราลองไปดูภาพในอดีตของดูไบกันหน่อยนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็ถ่ายประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วจะเห็นได้ว่านะครับว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงธรรมดาที่ไม่ได้มีความทันสมัยอะไร แต่ว่า เรื่องนี้นะครับเขาก็เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่มีการค้นพบน้ำมันดิบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับน้ำมันดิบก็เป็นรายได้หลักของดูไบ ซึ่งเงินที่ได้มาก็ถูกนำไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าผู้นำของดูไบเขาก็มีวิสัยทัศน์มองเห็นตั้งแต่ต้นนะครับว่าน้ำมันเป็นแหล่งรายได้ที่วันหนึ่งอาจจะหมดไปก็ได้ จึงไม่สามารถปล่อยให้อนาคตของดูไบต้องพึ่งพาการขายน้ำมันเพียงอย่างเดียว เขาเลยเริ่มมีการวางแผนดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติ โดยการเปิดเขตการค้าเสรีแห่งแรกที่มีชื่อว่าจัฟซ่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งการเปิดเขตการค้าเสรีแล้วก็อนุญาตให้ชาวต่างชาติเป็นเจ้าของธุรกิจในดูไบได้ ก็ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติจำนวนมากทำให้ดูไบเริ่มที่จะกลายเป็นเมืองท่าสำคัญของโลกตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพัน เพราะว่าดูไบก็อยู่ในจุดที่จะสามารถกระจายสินค้าแล้วก็การลงทุนเข้าไปในตะวันออกกลางแล้วก็อ่าวเปอร์เซียได้ด้วย แล้วก็ในขณะที่ประเทศอื่นๆในตะวันออกกลางไม่ได้ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยว ดูไบก็เริ่มทุ่มเทงบประมาณสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพื่อดึงดูดชาวต่างชาตินะครับ เช่นการสร้างตึกเบิร์จคาลิฟาซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกด้วยงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือว่าสร้างหมู่เกาะต้นปาล์มนะครับที่ใช้งบประมาณไป หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้ดูไบก็กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยในปี สองพันสิบเก้า มีนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวที่ดูไบมากถึง สิบหกล้านเจ็ดแสนคน แล้วก็มีการต่อยอดนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วย นั่นก็คือเขาดึงดูดชาวต่างชาติที่ต้องการผ่าตัด หรือว่ารักษาตัวจากอาการป่วย ให้บินมาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในดูไบ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ มีข้อมูลนะครับว่าในปี สองพันสิบเก้า มีผู้ป่วยต่างชาติที่บินมารักษาอาการป่วยที่ดูไบมากถึง สามแสนห้าหมื่น คน ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ของโรคระบาด แต่รัฐบาลดูไบก็มีการออกใบอนุญาตให้กับโรงพยาบาลแห่งใหม่อีก สี่สิบห้า แห่ง แล้วก็คลินิกการแพทย์เฉพาะทางอีก สิบ แห่งนะครับ เพื่อรองรับการขยายตัวการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในอนาคต ซึ่งด้วยการกระจายเศรษฐกิจที่หลากหลายแบบนี้ทำให้รัฐดูไบนะครับ ซึ่งเป็นนครรัฐที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มี จี ดี พี คิดเป็นมูลค่า สามจุดห้า ล้านล้านบาท แล้วเมื่อหารด้วยจำนวนประชากรนะครับ ก็จะทำให้ชาวดูไบมี จี ดี พี ต่อหัวนะครับ อยู่ที่คนละ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทต่อปีครับ
อืมนี่นะคะก็ต้องยอมรับว่ายุคนี้ไม่ใช่ยุคของน้ำมันและเพราะว่าการพึ่งพิงน้ำมันไม่ใช่แค่ดูไบทั่วโลกก็ลดการพึ่งพิงน้ำมันไปเยอะนะคะเพราะว่าจะใช้พลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานทดแทนที่มีความยั่งยืนมากขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญดูไบเขาก็มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลค่ะเนื่องจากว่าได้มีการพัฒนาเรื่องของโรงพยาบาลมากขึ้นเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ทั่วโลกจริงๆเข้าสู่ภาวะหรือว่าสังคมผู้สูงอายุแล้วอย่างประเทศไทยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ